เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลสลากรัฐบาล ในงวดประจำวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขที่จะซื้อ ไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนดี ลองมาดูเลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กันละแม่แม่ไม่อยู่ ซึ่งต้องขอบอกว่า คอหวยยกให้เป็นอันดับต้นๆ ในเรื่องของความแม่นณตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทางคุณไก่แจ้ได้มีการใบ้หวย เข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกัน เข้าตรงๆนับ 10 งวดติดถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ อย่างในงวดล่าสุดงวดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ได้ให้เลข 2 ตัวคือ 06 เลขรางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้ออก 06 เจ้ามือหวย เตรียมรออันเลขกันอีกแน่นอน ใครที่ดูเลขทัน เห็นเป็นเลขไหนกันบ้าง สามารถเม้นมาคุยกันได้เลยนะคะ เตรียมตัวรวย ไปพร้อมๆกันจ้า
อ้าวเฮ้ย
สำหรับเลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่ ในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม ได้ให้เลขดังนี้ค่ะ 392 24 17 19 08 27 845 2 ตัวจับคู่เล่นได้ 89 และ 46 521 เลข 2 ตัวจับคู่ได้ 18 และ 45 และเลข 2 ตัวตรงๆ เน้นๆเลยนะคะคือ 93 มีใครมองกันทันบ้าง สามารถซื้อตรงได้เลยนะคะ เจ้ามือหวยเตรียมรออันเลขอีกแน่นอน